ต่อไปศาสตราจารย์โกวิท พวงงาม
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กระผมศาสตราจารย์โกวิท พวงงาม สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ พรรคพลังท้องถิ่นไทยนครศรีธรรมราช วันนี้ผมขออภิปรายรายงานผลการปฏิบัติงานของคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำปีงบประมาณ 2561 ซึ่ง ได้ทำรูปเล่มให้สมาชิกได้ อ่าน และก็มี ยุทธศาสตร์ที่ชี้แจงอย่างชัดเจนก็ขอขอบคุณด้วยนะครับ ผมเรียนท่านประธานว่า เมื่ออ่านรายงาน ที่ทาง สำนักงานได้จัดทำขึ้นมาแล้วเนี่ย ผมมี 2-3 ประเด็นที่จะถามและก็ ให้ ข้อคิดเพิ่มเติมทางนี้นะครับ ประเด็นแรกเนี่ยการรายงานทุกยุทธศาสตร์ที่มีอยู่ ในเล่ม ดูเหมือนว่าจะเป็นการรายงาน เป้าหมายของยุทธศาสตร์แต่ละยุทธศาสตร์ เป้าหมายของโครงการกิจกรรม และก็บอกถึงผลลัพธ์ในโครงการนั้นๆจำนวนโครงการด้วย สิ่งเหล่านี้ถามว่าเป็นประโยชน์ไหม ก็จะเป็นประโยชน์ในแง่ของการบอกผลลัพธ์ว่า เป็นจำนวนเท่าไหร่ ผมเข้าใจว่าการอธิบาย ทั้งหมดในรายงานที่บอกเป็น จำนวนโครงการก็ดีจำนวนกิจกรรมก็ดีเนี่ยมันเป็นเพียงรายงานเพื่อให้มันทราบ ก็ถูกต้อง แต่สิ่งหนึ่งที่เราอยากได้ผมอยากจะเรียน ถามก็ได้ว่า ในจำนวนเป้าหมายที่แต่ละยุทธศาสตร์วางไว้ ผมขอยกตัวอย่างสัก 4-5 กิจกรรมเพื่อให้เห็น ว่า เราน่าจะ รายงานในเรื่องประสิทธิผลด้วย ก็คือ นอกจากผลลัพธ์แล้วผลที่เกิดเป็นเอาคำของโครงการมันคืออะไร ยกตัวอย่างเช่นการจัดตั้งหมู่บ้านไม่ขายเสียง ก็รู้ว่าจำนวนเท่าไหร่ที่ไปจัดตั้ง จำนวน 7,000 กว่าหรือจำนวน รณรงค์หมู่บ้านไม่ขายเสียง 1,966 มีการประกวดศูนย์ประชาธิปไตยจำนวน 7,000 กว่าอันนั้นก็คือเป็นการรายงานว่าท่านไปทำเท่าไหร่ สิ่งเหล่านี้มันจะต้องออกดอกออกผลในประสิทธิผลว่า ถ้าไปรณรงค์หมู่บ้านไม่ขายเสียง มันไม่ขายเสียงจริงไหมเรารู้จากอะไรเราทำอย่างไร หรือเราพูดเรื่องศูนย์ประชาธิปไตยที่ไปจัดตั้ง คำถามก็คือว่า กรรมการการเลือกตั้งมีหน้าที่อยู่สองเรื่องก็คือหนึ่ง ส่งเสริมความรู้ความเข้าใจเรื่องประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ข้อที่สองก็คือว่าส่งเสริมให้ประชาชน ที่เป็นพลเมืองมีส่วนร่วม ในการ พัฒนาประชาธิปไตยหรือพัฒนาระบบการเลือกตั้งที่ไม่ ขายสิทธิ์ซื้อเสียงเป็นต้น กิจกรรมเหล่านี้ผ่าน ไม่ว่าจะเป็นศูนย์ส่งเสริมประชาธิปไตยสร้างอาสาสมัคร กกต.ลูกเสืออาสากกต.เป็นต้น แล้วโครงการส่วนใหญ่จะเป็นการอบรมสัมมนา และ จัดโครงการตามหลักสูตรต่างๆซึ่งก็ได้รายงานเป็นจำนวนต่างๆรวมทั้ง ให้ข้อมูลเรื่องของประชาสัมพันธ์สื่อสารต่างๆเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจเป็นต้น นี่คือสิ่งที่ ได้รายงานแต่สิ่งที่ผมถามก็คือเรื่องของ ท่านได้ประเมินประสิทธิภาพหรือวัดหรือทำการวิจัยในโครงการที่ท่านได้ดำเนินการหรือไม่อย่างไรนะครับนี่ก็เป็นคำถาม เพื่อจะทำให้การวัดประสิทธิผลเกิดขึ้นได้ ออกดอกออกผล แต่ว่าถ้าดูรายงานผมยกตัวอย่างสักหน้าหนึ่งนะครับหน้า89ครับ หน้า89เนี่ยเป็นตัวเลขสะสมของคดี การเลือกตั้งสสนะครับ มี912คดี คดีการเลือกตั้งท้องถิ่น 2,256 คดี คำถามก็คือว่าเป็นการสะสมตั้งแต่ต้นเพราะว่าในช่วง61ไม่มีการเลือกตั้ง นะครับแต่คำถามที่ท่านได้ ให้ตัวเลขไว้ในหน้านี้เนี่ยมันเป็นดอกผลจากการทำกิจกรรมอย่างที่ผมกล่าวถึงหรือไม่อย่างไร และดอกผลต่อนนี้ไปที่ท่านทำโครงการทั้งหมดในปี61ย้อนมา62เรามีการเลือกตั้ง63เรามีการเลือกตั้งท้องถิ่นเลือกตั้งอบจ.และเลือกตั้งในอนาคตก็คือเลือกตั้งเทศบาลเนี่ย มันจะต้องเป็นประสิทธิผลที่เกิดจากการทำกิจกรรม ที่ไป พบปะกับดอกผลที่จะออกในเดือนมีนาคม 2564 ที่ท่านจะเลือกตั้งเทศบาลในวันที่ 28 มีนาเป็นต้น เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยผมก็คิดว่าโครงการที่ท่านทำไม่ ได้ขัดแย้งอะไรแต่ว่าสิ่งที่จะต้อง รายงานในโอกาสต่อไปเป็นข้อเสนอแนะก็แล้วกันว่า ท่านจะต้องพูดถึง ดอกผลที่เกิดจากสิ่งที่ผมได้อธิบายไปว่า ผลลัพธ์ที่มันเกิด อย่างมีประสิทธิภาพคืออะไรในโครงการและกิจกรรมต่างๆควรจะมีในรายงานด้วย ประเด็นสุดท้าย ผมคิดว่า กลไกของท่านที่ใช้ทำงานทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ภูมิภาคก็คือกกต.จังหวัดและ ทุกจังหวัด เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะ ให้ทำก็คือว่า เป็นข้อเสนอแนะที่ผมอยากจะพูดอยู่สองเรื่อง เรื่องที่หนึ่งก็คือว่า ไม่ว่าจะเป็นการรณรงค์จาก กกต.จังหวัดที่รับนโยบายไปจากกกต.ส่วนกลางก็ดีเนี่ย ผมคิดว่าอาจจะต้องทำกลับกัน ในแง่หมู่บ้านโปร่งใสก็ดี หมู่บ้านไม่ หรือชุมชนไม่ ซื้อสิทธิ์ขายเสียงชุมชนปลอดการขายเสียงก็ดีเนี่ย อาจจะต้องให้ชุมชนกลับกันก็คือให้ชุมชนเป็นผู้เสนอ ว่าชุมชนตนเองนั้นจะเป็นผู้ที่ ไม่ขายเสียงนะครับ ประเด็นที่สองก็คือในโครงการหลักสูตรพตสเนี่ยผมอยากให้การทำรายงานของนักศึกษาเนี่ยจะลงถึงโครงการและกิจกรรมตามยุทธศาสตร์นั่นคือ2ประเด็นที่จะเสนอไว้ก็เป็นคำถามและก็เป็นข้อเสนอขอบคุณท่านประธานครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ จะมีสมาชิก